เนี่ย อันนี้คือห้องเก็บของไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ย นี่ครับ เอเลี่ยน มีภาพยานเอเลี่ยนด้วยนะครับผม ไปห้องน้ำ
เออนี่หลอน
ห้องน้ำไม่ได้อยู่นี่ ข้างบนมีห้องเดียวนะ ว่าต้องไปทางนี้นะครับ นี่ครับ Area 51นู่นหรือเปล่านะนะมีนะ มีอะไรควันออกมาด้วยนี่
อันนี้ไม่ใช่
อะไรเนี่ย นี่ไง เฮ้ย โดนแล้วเป็นไรไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้อะไรแวบครับคุณผู้ชม เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นอะไรแวบไหมครับ อ๋อนี่ครับ
โอ้โหมันให้เป็นไม้ม็อบ
ว้าว เอาเมื่อกี้ไง เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นอะไรเหมือนผมอะครับ แบบ การ์ตูนเห็นไหมเมื่อกี้
เห็น เห็นดำๆแวบๆเพื่อนหรือเปล่าตามมาจาก EP ที่แล้ว
เคลื่อนเนี่ยครับ ตามเองแล้วเหรอ